สีของเรียวใบหญ้าและต้นไม้ในป่าโคกข่าว บอกเล่าถึงฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้น เมื่อฤดูฝนมาถึง ทำให้ป่ากลับมาเขียวขจีอีกครั้งหนึ่ง ความอุดมสมบูรณ์ของป่า ทำให้ป่าโคกข่าวเปรียบเสมือนขุมทรัพย์แห่งธรรมชาติของอำเภอชื่นชม ป่าโคกข่าวเป็นป่าเบญจพรรณ ซึ่งได้รับการประกาศจัดตั้งให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2506 โดยได้รับการดูแลจากกรมป่าไม้ ปัจจุบันมีเนื้อที่ประมาณ 8.6 ตารางกิโลเมตร ป่าผืนใหญ่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีทางหลวงหมายเลข 2268 พาดผ่านกลางพื้นที่ป่า ซึ่งใช้เป็นเส้นทางสัญจรของประชาชนในพื้นที่ ความหลากหลายและความอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มของแมกไม้นานาพันธุ์ในป่าโคกข่าว ทำให้ที่นี่กลายเป็นบ้านหลังใหญ่ของเหล่าสรรพสัตว์ ป่าแห่งนี้ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีพื้นดินที่เป็นสีแดง เมื่อมองดูจะเกิดภาพตัดระหว่างความเขียวชอุ่มของต้นไม้ ทำให้เกิดความสวยงามตามธรรมชาติ จนได้รับการขนานนามว่า ป่าทับทิม
ชนิดของป่าโคกข่าว เป็นป่าเต็งรัง มีพันธุ์ไม้ไม้จิก ไม้แดง ไม้พวง ไม้ที่สำคัญที่สุดก็คือไม้พะยูง มีต้นไม้ใหญ่ไม้บกอยู่ประมาณจัก100กว่าปี โอ้ประมาณจัก4คน ความสูงประมาณจัก30-40 เมตร ป่าโคกข่าวอยู่กับอำเภอชื่นชมมานาน มีสถานที่สำคัญ ดังต่อไปนี้ โศกใหญ่ลึก12 เมตร กว้าง15 เมตร โดยการเกิดน้ำไหลลงมาจากป่าครับ มาเซาะเป็นโศก โศกหมาจอกสมัยจี้ชุบไทบ้านผู้เฒ่าจะตั้งโศกหมาจอกพอมีหมาจอกมาอยู่ แล้วก็มีหูมีต้นโตเป็นอยู่เป็นฝูงพอเท่าสมัยนี้ ลานดินแตกนี่มันจะอยู่3จุดครับ อยู่โศกให้ฝ่ายบางนึงที่เป็นเนี่ยที่กว้างกว่าหมู่ครับ เวลาฝนตกออกก็ไม่มันจะแสงสะท้อนออกเป็นสีก็เหลืองทองครับ
ป่าโคกข่าวนะครับเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นมีเนื้อที่กว้างใหญ่มากประมาณ 8,000 ไร่ ก็เหลืออยู่ปัจจุบันก็ประมาณ 5,387 ไร่นะครับ ส่วนมากเป็นป่าเบญจพรรณป่า ผลัดใบนะครับเป็นส่วนใหญ่ มีต้นไม้หลายชนิดเช่นต้นไม้เต็งไม้รัง ไม้ประดู่ไม้พลวง ไม้กระบากเป็นต้นนะครับ ซึ่งเหมาะกับที่ดินของป่าตรงนี้นะครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านกับป่าโคกข่าว มีความผูกพันกันมายาวนาน ซึ่งชาวบ้านได้รับประโยชน์จากป่าในด้านการเลี้ยงสัตว์ การหาอาหาร และป่ายังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกทางหนึ่ง
ก็หาอีลอกนี่แหล้วกับผักสาบ ก็หน่อดอกกระเจียวแหน่ไปจั่งซั้นแหล้ว ยังมาอั่นว่าแต่แม่นแนวกินเอาหมดเนาะเอาไปมันก็ได้ขายหมด
ในช่วงฤดูฝน ป่าจะมีความอุดมสมบูรณ์และชุ่มชื้นมาก ทำให้เกิดเห็ดชนิดต่างๆ เห็ดระโงก เห็ดไคล และเห็ดบด นอกจากนั้นยังมีผักหวานป่า ผักสาบ ผักติ้ว บอนป่า และดอกกระเจียว
อีลอกเดี๋ยวนี้อีลอกเกิดผลมันถูกฝน ก็หาอีลอกหา ผักสาบนี่ล่ะ กับก้นแย้คันฝนตกแย้มันมี คันฝนบ่ตกมันก็บ่เอาหู
หลังจากที่ ปีพ.ศ. 2537 ปตท.เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าตรงนี้ ร่วมกับท้องถิ่น นะ ท้องถิ่นก็มีหน้าที่ รวบรวม ประชากรประชาชนที่อยู่รอบป่าให้รู้จักการดูแลรักษาป่า ถ้ามีการ ตัดไม้ทำลายป่าป่าก็จะหมดไป ก็จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่าง มันขาดแคลนไปก็เลยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในรอบป่าให้เขารู้จักดูแลรักษาป่าด้วยทั้ง3ตำบลก็มีการประชุมหารือกันทั้งผู้นำท้องที่และท้องถิ่น ให้ประชาชนในรอบป่าเข้ามามีการอนุรักษ์ป่าและการรักษาเขตพื้นป่าให้อยู่ต่อไปถ้าเราไม่รักษาต่อไปป่าก็คงจะหมดก็เลยมีโครงการร่วมกับปตท.ในการปลูกป่าในส่วนที่ปตท.รับผิดชอบก็มีแปลงปลูกป่าข้างในโดยปตท.แล้วก็ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือเรียกว่ารสทป.ทั้ง3หมู่บ้าน
ในหลายปีที่ผ่านมา ป่าโคกข่าวได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาก สิ่งที่จะทำให้ป่าอยู่ได้อย่างยั่งยืน คือการที่ทุกคนตระหนักและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ ก็จะทำให้ป่าโคกข่าวยังคงอยู่กับคนรุ่นหลังสืบไป